เอฟซี
หักมันมีข้อ ถ้ามีสี ก้นแดง
มีคอกมันอยู่
แล้วเอามาถักวางใส่ลูกก็ได้ อันนี้ยังไม่แดง
ยังไม่แดง
มองเห็นคน
ไม่เป็นไร
นี่ไงคะลูกแดงๆสวยมากเลย
อ๋อ
คนก็ก็สั่งเยอะนะสั่ง
อ๋อสั่งเยอะเลย
ก็ก็จะได้เงินเรื่อยๆ
สั่งสั่งสั่งเป็นโลเลยค่ะ
แล้วเราขายถ้าเกิดเป็นขายดิบเนี่ยมันยังไม่ได้แปรรูปเลยเราขายโลอะไรฮะ
คิดว่าจะลูกเล็กแปดสิบ
โลแปดสิบ
ลูกลูกใหญ่โลละร้อย
ครับ โลละร้อย
ค่ะ แต่ต้นฉบับเขาสามร้อยห้าสิบนะคะพันเนี้ย
โอ้แพงกัน
ไปไปซื้อเข้ามาสามร้อยห้าสิบกับสองร้อยห้าสิบลูกเล็ก อันนี้กลัวไม่ <laughs> กลัวเขาไอ้นี่ไง กลัวเขาจะใช้หลายใช้เวลาหลายวันอยู่แต่ช่วงนี้จะสุกเรื่อยๆ
มดแดง
เอาวิธีการก่อนจะเก็บสังเกตไงฮะ
ค่ะ มีสีอมชมพูอมม่วงอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็ก็แก่แล้วเด็ดเด็ดไปบ่มได้
อ่าฮะ
ค่ะ เอาไปไว้หลายๆวัน
อืม อันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรฮะ
พันธุ์สับปะรดบูนายค่ะ
แล้วมันข้อข้อเด่นนั้นมันเป็นยังไงกับทั่วไปพันธุ์ต่างๆไง
ก็ อมมันจะหวานเยอะ
ลูกใหญ่ด้วย
จะหวานเยอะ
อมหวานลูกใหญ่
ทุกอย่างหรือถ้าทำเป็นไวน์ก็รสชาติดีกว่า
ลูกใหญ่ด้วยค่ะ
ค่ะ
ของในกลุ่มนี้นอกจากทำไวน์แล้วทำอะไรบ้างฮะ
ของ ทำน้ำสมุนไพร
อ๋อน้ำไฟ
น้ำกระเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยน้ำแต่กระเจี๊ยบยังยังรอรออีกหน่อย
อืม อืมแล้วนี่เรามาเน้นเรื่องของสับปะรด
สับปะรดค่ะ
อืม เอาละครับ
โอเค เนี่ย
โอเคอ๋อ
ค่ะ
ใหญ่
มาก
มาหาตะกร้าใหม่ใส่
ทำไวน์โอเค ทำไวน์โอเคกว่า
อืม
แต่คน วิตามินซีเยอะแล้วก็บำรุงสายตาแล้วก็กินแล้วผิวพรรณดีแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายขับถ่ายระบบขับถ่ายก็ดีให้กินทุกๆเย็นยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ
อืม อืม อืมถ้ากรณีที่เกิดคนอยากจะเรียนรู้เรื่องการเพาะหัวปลูกเนี่ยจะทำไงครับ
อ๋อก็ได้ ถ้ามีคนต้องการสนใจอะไรอย่างนี้จะ เอาเมล็ดไปปลูกเองหรือว่าจะให้เพาะซื้อต้นมีเพาะขายค่ะ
อืมมีเบอร์สำหรับติดต่อไหมฮะ
มีค่ะ
เบอร์ครับ
ศูนย์แปดสอง ห้าแปดห้าสองห้าหนึ่งสี่ค่ะ
โอเค
พอแล้วมั้ง พอแล้วค่ะ
<laughs> ถ้าดูดกินได้เมาเลยคนถ่าย
พอยังคะ
พอแล้วเนี่ย
เพราะ
อ๋อ ตอนนี้เหรอคะ จริงๆแล้วเริ่มตั้งแต่เริ่มแรกที่พี่เขาทำก็เป็นที่ปรึกษาให้อยู่แล้วค่ะ เรื่องแพ็กเกจ เรื่องการตลาด เรื่องการแปรรูป ก็คือมีอะไรก็แนะนำทางสมาชิกอยู่แล้วค่ะ แล้วก็มีออกบูธทางสหพัฒน์ก็ได้เชิญพี่เขาไปร่วมเปิดบูธแล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องไวน์เราด้วย
แต่นี่
แล้วก็จะมีไปประชาสัมพันธ์ในระดับอำเภอและระดับจังหวัดด้วยค่ะ
ครับ ตอนนี้เอ่อธุรกิจเราเป็นไงบ้างครับตอนนี้ฮะ
ธุรกิจตอนนี้ก็คือผลิตออกมาแล้วก็คือยัง ก็ตอบรับดีค่ะ คือขายได้ตลอด ใน กลุ่มในตำบลในระดับอำเภอเราก็มีสั่งออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นทางกศนทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้ามาสนับสนุน
อืม
มีออเดอร์ไปฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆกัน แล้วก็มีผลตอบรับกลับมาคือพอไปฝากเสร็จแล้วเขาก็กลับมาซื้อของเรา
อืม
ใช่ค่ะ เป็นการช่วย
ถ้าป้าไปติดต่อได้ไงครับ
ติดต่อได้ที่พี่อุไรตามเบอร์และแพ็กเกจนี่เลยค่ะพี่ ก็คือนี่นะคะเราก็จะแจ้งไปว่าติดต่อได้ที่เบอร์โทรนี่ได้เลยนะคะ พี่อุไรก็สั่งได้เลยแล้วก็นัดรับสินค้านะคะ
โอเคครับ
แล้วก็จะมีติดต่อได้ที่ศูนย์ประสานงานสภาองค์กรชุมชนเราด้วยค่ะ ที่ตำบลนนทรี เพราะว่าพี่เขาก็จะอยู่ในกลุ่มของสภาองค์กรชุมชน กลุ่มบทบาทสตรี นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็รวมกลุ่มกันทำอาชีพ ใครถนัดด้านไหนก็คือทำด้านนั้น แล้วก็เอาไปรวมตัวกันเพื่อที่จะช่วยกันคิดค้น ผลิตภัณฑ์ คิดค้นแพ็กเกจแล้วก็ต่อยอดไปสู่โอท็อป ค่ะ
โอเค
อย่างนี้ใช่ไหมคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ
เพราะว่าเขา แค่ละสาม
วางเลย ไปปั่น
ไม่บอกว่าเราที่จะ
High vitamin.
ใช้กิโลเนี่ยประมาณทำได้กี่ขวด
ตัวนี้เอามาเจ็ดกิโลวันเนี้ย
เจ็ดกิโลแล้วกี่ขวดฮะประมาณ
เจ็ดกิโล กะว่าเอามาทำแค่ถังหนึ่งถังหนึ่งก็
ถังหนึ่ง
หนึ่งเหยือกตัวนี้
กี่ลิตรเนี่ยประมาณ
ลิตรครึ่ง
อืม
แล้วก็น้ำสิบแปดลิตร น้ำสิบหกลิตรแล้วก็น้ำตาลอีกสี่โล ค่ะ
อืม
แล้วก็ น้ำตาลสี่โล
ได้ประมาณเท่าไหร่สรุปแล้วได้ได้ไวน์ประมาณกี่กี่ลิตรฮะ
ประมาณยี่สิบขวดค่ะ
ยี่สิบขวด
ค่ะ พอแล้ว
เวลาประมาณในการต้ม
หลังจากเนี้ย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว เพราะว่าไม่ต้องต้มนาน
ประมาณ
ไม่นาน
ต้มให้แค่น็อกให้ผลไม้สุกฆ่าเชื้อ
คือไม่ให้วิตามินมันหมดอ่ะคือให้วิตามินเหลือด้วย
อ๋อ คือถ้าต้มนานไปวิตามินก็จะเสียหาย
ค่ะ มีเรื่องเสียหายเกี่ยวกับเรื่อง
แค่ไม่ให้มันเสีย
วิตามิน อ่ะ
พักรอเย็น แล้วก็
มาไหมมายืนกันไหม
สาวๆเหรอ
จ้ะ
หลังจากนี้ขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไปก็ถ้าเต็มแล้วก็
เป็นไง
ใส่ยีสต์ค่ะ
ใส่ยีสต์เลยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ ใส่ยีสต์ใส่ยีสต์ก็ไว้สิบสี่วันแล้วก็น็อกค่ะ
สิบสี่วัน แล้วแล้วถึงจะมา
น็อกแล้วก็ปล่อยไว้สักระยะหนึ่งสัก ห้าวันสิบวันแล้วก็ค่อยมากรอกหรือว่าจะเอาไว้ในถังเลยก็ได้
แล้วมากรอกเอามากรองแล้วก็กรอกใส่ขวดเลย
ค่ะ ไม่ไม่ต้องกรองแล้ว
ไม่ต้องกรองแล้ว
ค่ะ
อ๋อใส่
เพียงแต่ว่าพอเรากรอกแล้วก็ ปากขวดแล้วก็กรองหน่อย
เอากรอง
ป้องกัน
น้ำทะเล
ไม่ได้
มีกล้วยซิ่งอยู่ในห้อง
พี่สายพูดไปพูดมาเริ่มแซ่บแล้ว
ถือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยก่อน ได้เอาอันนี้ลงก่อน